ตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าร้านพี่รงค์แล้วนะครับ ลูกค้าด้านในร้านเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราถ่ายหน้าร้านรอก่อนเนาะ ตัวโชว์ ตัวโชว์ปลามุกก็เป็นปลาของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตัวเดิมนะครับ ตัวโชว์ยังอยู่ ส่วนตัวล่างเป็นปลาแดง flowerhorn ตัวนี้หัวค่อนข้างดีนะฮะ ปลาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านิ้วนะฮะ โดยประมาณนะ แต่หัวใหญ่มากเลยแดงสดด้วย สวัสดีครับ มาเริ่มที่ตู้แบ่งรอนะครับ เพราะว่าตรงตู้ปลาปลาวิ่งอะลูกค้าเต็มเลย ตู้แบ่งยังคงเป็นชุด จี บี นะครับ ปลาลอกลอกเคลียร์หมดแล้วด้วย แต่ส่วนราคาทีนี้ไม่มีนะฮะ ผมไม่สามารถแจ้งราคาได้นะ ที่เขายังไม่ได้เขียนราคาไว้ ตัวนี้หัวดีกว่าเพื่อนทั้งหมดตรงนี้นะครับ ลอกเคลียร์หมดแล้ว เนื้อออกแดงเหลืองนะครับ ปลามีขนาดโดยประมาณ สามนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนข้างๆลอกเคลียร์เหมือนกัน แต่หัวจะไม่ดีเท่าตัวแรกนะฮะ แต่เรื่องมุกก็ดูสวยอยู่นะ ตัวนี้จอง มีคนจองไปแล้วตัวนี้ ด้านล่าง ตัวนี้น่าจะเป็นลูก เอฟ สอง นะครับ โอ้ เครื่องสวยนะ จะว่าไป เครื่องหางใหญ่ดีนะครับ เนื้อแดงเหลืองทูโทนด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวเมียไข่แล้วด้วย ขายแล้วด้วย <laughs> อันนี้ก็ตัวเมียไข่แล้ว แต่ยังไม่ได้ขายนะตัวนี้ ขายตัวนี้ไปแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้ขาย ตัวนี้ จี บี ลอกหัวใหญ่ ถัดมาด้านนี้เขียนไว้ว่า หกร้อย สี่ร้อย นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ตัวลอก ตัวนี้ก็ จี บี ลอกเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูก F นะครับ ลูก F เป็นแดงมุก ชุดนี้น่าจะประมาณ สาม นิ้วนะฮะ ประมาณนะ โดยประมาณ สาม นิ้ว ตัวนี้ออกมุกเยอะเลย ด้านล่างก็เป็นลูก F นะฮะ ตัวนี้เป็นกำฟ้าลูก F อ๋อปลาค่อนข้างว่างหลายตู้เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูตู้วิ่งกันเนาะ Flowerhorn แดงมุกนะครับ ตัวนี้ไม่มีราคาติดไว้นะผมหาแล้วที่ตู้ไม่มีเนาะ ปลาประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับหัวค่อนข้างใหญ่ ต่อมาด้านล่างเขียนติดตู้ไว้ว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลาตาขาวทรง flowerhorn นะครับก็น่าจะเป็นพวกปลาลูกเอฟเนาะ ขนาดตัวปลาประมาณสามนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ ถัดมาถัดมาด้านนี้ด้านนี้แปดร้อยเออตัวนี้หัวดีนะ ราคาแปดร้อย flowerhorn เนาะ แดงสดมากเลย อืมตัวนี้หัวใช้ได้เลย มีพุงนิดหน่อยนะครับตามสไตล์ flowerhorn ยุคใหม่นะฮะ ส่วนด้านบนห้าร้อยบาท ตัวนี้ก็มีพุงนะครับตัวนี้ได้เรื่องมุกโหดขึ้นกว่าตัวเมื่อกี้ ถัดมาด้านนี้อ๋อติดจองนะครับ โอ้มุกมุกโหดมากเลยนะตัวนี้ ตัวนี้สามนิ้วครึ่งไปทางสี่นิ้วนะครับเกือบจะสี่นิ้วแล้ว น่าจะเกินครึ่งมาแล้ว หัวใหญ่มุกลายสวยนะครับ เว้นช่องไฟสีแดงค่อนข้างเยอะถือว่าสวยเลย ตู้ล่าง ตู้ล่างไม่เขียนราคาไว้นะ flowerhorn แดงนะครับ ตู้บนเขียนไว้ว่าหกร้อยห้าสิบนะฮะ ถัดถัดมาช่องแบ่งด้านนี้ก่อนเนาะ แปดร้อย จี บี ลอก ตัวนี้น่าจะเป็น เอฟ สอง เก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้ห้าร้อยน่าจะเป็น เอฟ สอง เช่นกัน ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย จี บี ลอก ด้านบนหกร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้หกร้อย ถัดมาด้านนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ อืม ตัวนี้ทรงปลาก็เป็น flowerhorn นะฮะ แต่เนื้อ two-tone นะครับ เนื้อแดงเหลือง ส่วนตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ แต่หน้าหน้าของปลากับตาของปลาเป็นกำฟานะครับ เครื่องใหญ่น่าจะเป็น เอฟ สอง หรือเปล่า พื้นพื้นปลานะพื้นสีเป็นสีแดงนะ แต่ยังไม่สดมากตัวนี้มีโอกาสเร่งเป็นสีแดงทั้งตัวได้ เพราะว่าเขาแดงทั้งเขาเออเขาเรียกอะไรชมพูทั้งตัวนะครับ ส้มชมพูส้ม ต่อไปน่าจะเป็นด้านนี้เนาะ ปลาลอก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถัดมาติดจองไปแล้ว เก้าร้อย โอ้ ตัวนี้ก็ flowerhorn สวยตัวหนึ่งเลยนะครับ มุกสวย ส่วนด้านล่าง ด้านล่างมี หกร้อย ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ สอง เนื้อ two-tone แดงเหลืองนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น flowerhorn นะครับ แดงมุก ชุดนี้ราคา ห้าร้อย ผมว่าก็น่าจะตั้งราคาตรงที่ว่าปลาเขามีทรงมีพุงหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวที่ไม่ค่อยมีพุงจะเนี่ย เก้าร้อย อะไรประมาณเนี้ยเนาะ เนี่ย ส่วนด้านข้างตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ ห้าร้อย เป็นกำฟาแดงทั้งตัวเลย ถัดมาตู้นี้ แปดร้อย อ่า ยังไม่จองนะครับ แปดร้อย เนี่ย แดงมุกหัวใหญ่มาก ปลาไปทางเกือบสี่นิ้วนะครับ โอ้ แปดร้อย นะครับ ตัวนี้แต่ติดจองนะฮะ สวยเลย อืม ด้านนี้ไม่มีไฟนะครับ ราคาอยู่ หกร้อย ไหมไทย ห้าร้อย flowerhorn อืมตัวนี้แดงดีนะร้อยห้าสิบบาท
ไปยังไม่หลัดเขาอยู่เลิกที่ไปเห็นโลกถือขวดเขียวอยู่หลัดอยู่ว่าพี่กาก
อันนี้ก็หกร้อยห้าร้อย เป็นกำฟ้านะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะพอดีลูกค้าลูกค้าเข้าตลอดเลยนะร้านพี่รงค์ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ